สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อยู่ที่ตลาดปลาบางแสนค่ะ เป็นเมืองญี่ปุ่น วันนี้ปอมี่จะพาทุกคนมาหาของอร่อยกิน ไปไปดูไปดูกัน เริ่มจากทางไหนดีทางนี้ ดูป้ายสกอนของกินเยอะมาก เอออ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในพาไปดูข้างในตามมาตามมาตามมา ปูตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ตามราคา ก็ตัวใหญ่ก็สดสด
โอ้ตัวใหญ่
ว้าวกุ้งสดตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
ก็ไม่แพงด้วยที่นี่นะคะ
ไม่แพง ราคาไม่แพง
ต้นซากุระได้เหมือนอยู่ญี่ปุ่น สวย นอกจากมีของให้เลือกเยอะแล้วนะคะ ที่ตลาดปลาของเรา วันนี้นะคะ มากับหมอมีช็อปใหญ่เลยจ้ะ
ค่ะ
เราจะบอกว่าที่นี่คือของถูก แล้วก็เยอะมีให้เลือกแบบเยอะด้วยหมอมีซื้ออะไรคะ
ฝากอันนี้ปลาหมึกแห้ง เอาไปฝาก
อุ้ย อันละร้อยเดียวเอง
ร้อยเดียวเอง
ไม่แพงเลยค่ะ เหมาไหมเนี่ย
ค่ะ
ซื้อเยอะเลย อ่ะ มีให้เลือกเยอะมากนะคะ นี่
ว้า
โอ
ว
้แล้วจะบอกว่า ปลาสวยๆเยอะมาก มีของกินเยอะมากทุกคน อันนี้แค่ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในเยอะ ตัวใหญ่ ข้างหน้าเมืองญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นบางแสนนะคะ
เออ ใช่เหมือนญี่ปุ่นเลย
ตลาดปะ เหมือนญี่ปุ่นมากเลยสวยมากเลยนะหมอมีลองดูนี่ชุดสีเขียวเอาตัดกับอะไรนะ
เออ
ต้นดอกซากุระสีสีชมพู แล้วก็พร้อมการช็อปด้วยช็อปเรียบร้อย ทุกคนค่ะ คือของกินเยอะมากเลยดูนะ โอ้ดูดิ กินอะไรดีอ่ะ เอาปลาหมึกยักษ์ นี่ไงปลาหมึกยักษ์เจอแล้ว อ่า ใช่เลยอันนี้ร้านนี้ นี่ป้ายตลาดปลาบาง กินอะไรดี ตอนนี้เราก็เจอร้านที่เราอยากกินแล้วนะคะ นี่ร้านนี้เลย เป็นร้านปลาหมึกยักษ์ที่เราตามหา จะบอกว่ามันใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าปามี่ ตอนนี้พี่เขากำลังทำให้อยู่ เราสั่งเป็นปลาหมึกนะคะไซส์ M ใช่ไหมแบบนี้ เราสั่งไซส์ M นะคะ ตอนนี้กำลังทำอยู่
เขาเรียก crepes squid crepes เป็น crepes กรอบอร่อย โอเค
ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับ ว้าว ได้แล้วมันใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าอีกอ่ะ โอ้ร้อนมากร้อนมากอืม แล้วอีกร้านนึงที่อยากกินขนมเหรียญสิบเยนชีสยืด สั่งหน่อยค่ะ มีไส้อะไรบ้างคะ แปดสิบเก้าบาท เอาไส้ไหนดี อันไหนเป็น original เอา original ก็ได้ เอา original เอ้ย มีเป็น rainbow ด้วยเหรอ เอา rainbow เป็นสีดีกว่าเนาะ เอา rainbow เป็นสีค่ะ แปดสิบเก้าบาท ค่ะ สแกนจ่ายนะ ตอนนี้เราได้ของกินมาสองอย่างนะคะ นี่ปลาหมึกอันใหญ่มาก แล้วก็นี่เหรียญสิบเยนค่ะ เป็นแบบ rainbow นะ เป็นชีส เดี๋ยวจะดึงชีสให้ดู อืม สิบเยนของเรา อร่อยมาก อยู่ตลาดปลาค่ะ ตลาดปลาบางแสน อย่าลืมแวะมากินกันนะคะ อืม อร่อยมาก อร่อยมาก อย่าลืมแวะมากินกันนะคะ บางแสนใกล้ๆกรุงเทพขับรถมาแค่ร้อยกิโลก็ถึงแล้ว อืมอร่อยจริง
หาขนมกินแล้วเราไปกินน้ำกันต่อนะคะ
ขนมปลา ไอศครีมของหวานเยอะมาก ค่ะ น้ำมะนาวตามด้วยสี เลมอนน้ำผึ้งนะคะ แก้วหนึ่งแล้วก็ตอนนี้เอา
เลมอนน้ำผึ้งเหมือนกัน
เอาสองแก้วเลยค่ะ ปกติหวาน จะหวานปานกลาง ปานกลางโอเคค่ะ จะไม่ต้องหวาน สแกนจ่าย เลมอนแบบนี้เลยนะคะ ลูกใหญ่ ๆ แบบนี้ แล้วก็ ใช้น้ำผึ้งของเราทำด้วย ได้มาแล้วสองแก้วของมัมมี่หนึ่งแก้วค่ะ
ขอบใจเจ้า
โอ ชิมก่อน อืม ชื่นใจมาก ที่นี่ก็เดินน่าเที่ยวมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ เจอกัน